อืม อือหือ โอ้โห อืมอืมอืม เฮ้ยกินข้าวแม่โอ้ โห เอา โอ้ยยุ่งไปหมดเลยเอา โอ้ยยุ่งวุ่นวายอะ โอ้เทาๆก็ทำอะไรสักอย่างสิเทาๆโอ้ เทาๆช่วยอะไรแม่ไม่ได้เลยอะเทาๆอะ น้องตัวใหญ่กว่าแล้วเทาๆ อุ้ยอุ้ยน้องชวนเล่นแล้วน้องชวนเล่นแล้วอุ้ย เออเอาสิ เฮ้ยอะไร ยุ่งไปหมดเลยนะ เฮ้ย เราอะไรอ่ะเราไม่ยุ่งเลย โอ้ยยุ่งอะไรกับแม่เนี่ย เฮ้ยล้างกินของแม่แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ไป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 เฮ้ย ใครกะโอ้โหวุ่นวาย วุ่นวายไปไหม ฮะแม่เปรี้ยวแม่ปูเปรี้ยวของแม่ไปกินหญ้าเลยเฮ้ย เอ็งยังมาอะไรแม่นะเฮ้ยเจ็บนะ อย่านะเฮ้ยเฮ้ย เปรี้ยว ไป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 กินหญ้าโอ้ยป่วนเฉยเลย ป่วนแม่เฉย อิงฟ้า อิงฟ้ามหานคร หืม อิงฟ้า